เขาให้นั่งประจำตรงนี้ไงดีแล้วกูไปเอาเงินคืนไปอันนี้ไม่ต้อง
ไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรไม่ไม่ทำไมมันทำไม
ไม่ไม่บอก
อ้าวเฮ้ย
ไม่มีใครออกไม่ได้หรอก
เพื่อนไม่บอกฉันจะรู้เรื่องไหมเล่า
เอามาถ่ายรูปไว้กูจับอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเป็นไรอย่าเพิ่งเปิดเพลงดิเพื่อนอย่าเพิ่งเปิดเพลง อย่าเพิ่งเปิดเพลง อย่าเพิ่งเปิดเพลงเปิดไม่ได้เพลง
ไม่บอกไม่บอกบอกใคร
ไม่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 เป็นไรเพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกเราดิ
ไม่มีอะไรโทรศัพท์ก็เอาหนีที่เรามาถ่ายรูปไม่มีกล้องอ่ะ
เออคนสวยไงอยากถ่ายอ่ะ
ก็รวยอยู่แล้วรวยด้วย
เอ้ยเลยสวยด้วยด้วยเหรอเพื่อนโอ้โหสุดยอดว่ะ
ใช่ ไม่กระสอบข้างหน้านะพี่กับข้าว
เออ
มีด้วย
เออทำไมทำไมทำไมเป็นไร
มันเป็นคุณนายฟังกูด้วยเวลากูพูด
เออเออเออใครใครล่ะใครเป็นคุณนาย
เฮ้ยมันเป็นเจ้าหรอกเออ
ไม่กับใครเราจะพูดถึงใครฉันจะได้รู้ไงใครใครเป็นคุณนายไม่ใครเป็นคุณนาย
พูดไปเถอะ อยู่เฉยๆจะพูดให้ฟังอย่าเพิ่งเกี่ยว
เออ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 ว่าไง
คุณนายน่ะเห็นไหม
เออเออ
มันมาสั่งการมันเป็นบ้าหรือเปล่าเขาให้นั่งเรียนมันเดินมาเอาแต่บางทีเจ้าอย่าตามเขาไปก็จะพิมพ์ให้มัน
อ๋อ อ๋อโอ้ยบาหลีมานี่เนี่ยมานี่ มานี่ มานี่มานี่ลุกมาลุกมาหาป้า
เออ
มานี่
ไอ้คุณนายเสียงออกมานี่
มานี่นี่
ไม่ใช่คุณนายนั่งนะคุณจะไปเจ้า
อ๋อ อ๋อคุณนาย
เจ้าบาป
เออเออทำไมทำไมเออเอออ๋อคุณนายว่าว่าไง
คุณนายนั่งนะ คุณนายนั่ง ฟังก่อนนะพวกกูเข้าคลิปก่อน
เออเออเออว่าไง
นี่เลยคุณนายนะหมายถึงว่าสั่งการนั่นแต่ไม่พูดว่าคุณนายไม่อยู่บ้าน
อ๋อสั่งการพูดก็บาหลีมันพูดไม่ได
ไอ้เหี้ยมันเป็นคุ้ณนายไงมาลีเขาพูดไม่ได้เลยอ่ะเบ๊ะเบ๊ะเอา
เออเออ เออก็ใช่ก็มัน
ไปไหนอยู่
ก็มันเป็นใบ้
ข้างหน้าไป
เฮ้ยเพื่อนจะถือสาคนใบ้ดิเฮ้ย
จีแบงมัน ไอ้นี่ปุ๊บตังจุมันโอ้ยนั่ง
เหรอ อ๋ออ๋อมันพูดให้เธอฟังเธอฟังไม่รู้เรื่อง
หมายถึงว่า
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เขาให้มาร้อยหนึ่งร้อยข้างหน้าอืม
เออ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 นั่นไง
เลยแกล้งมันห้าสิบบาท
เออ
มันบอกสี่สี่เขาให้คนละห้าสิบครับแปลว่าสิบมันจะบอกเลขมือสี่ไอ้เหี้ยกูไม่รู้เรื่องห้าสิบก็ห้าที่เอา
เออ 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 เออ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 ทำไมทำไมบาหลี
เสียไหม
เออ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 มันว่ามันว่าอะไรมันว่าอะไร
เนี่ย แล้ว ฟังแล้ววลินห้าสิบบาทก็ยกห้าห้ามือไม่ใช่สี่สี่เหมือน
ว่าอะไร อ๋อเออเออ อ๋อ เออแกยกมือให้ถูกดิบาหลี
เออ
สี่กับห้ามันเออ
ห้าคือห้าหมายถึงว่า ห้าก็คือห้า
เออสี่ก็คือสี่
อันนี้ เงินร้อยให้คนละห้าสิบมันมีแบงค์ร้อย
อ๋อคนละห้าสิบบาท
อะไรก็ ก็เอาก็แบ่งไปแลกแลกมาอย่างนี้
เออเออเออ
สี่สี่
เออเออ
ใช่ไม่เขาบอกเลยไม่ไป
เออ
สี่สี่
เออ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 
ละละละ สี่
เออเออเออ
สี่มือเหมือนกันนะ ไอ้ว่า
เออ
เดี๋ยว
เออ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 คือหนึ่งร้อยแบ่งคนละห้าสิบ
ห้าสิบ เออ
ไหมมะเออเออ
ก็จะมาเขาจะบ่อยมาก
เออ
ห้าสิบบาทเออมันก็สี่สี่
เหรอ
ห้าห้าสิบ ห้าสิบ
ห้าอิฟห้าอิฟเออก็คือห้าสิบห้าอิฟห้าอิฟ
เออ แล้วแล้วรู้แล้วแก
เออเออ
เลยไปเลยแล้วนี่
เออเออ
ไม่เขาว่าเจอเลยไอ้เหี้ยกูไม่ตามหรอกมึง
เออ
แล้วกูนั่งกูเลยกากัน
อ๋อแหม
บอกเขาว่า แยกเกี่ยวกักมันบ้างจะวิ่งหนีไปแล้วก็
เออเออเออแหมเรียกเรียกบาหลีซะพ่อเลยคุณนายเลย
ไม่เอา ห้าสิบก็ห้าสิบเลยสี่สี่อย่าง
เออ เอออียัง
แค่แค่สี่สี่
เออ
เดี๋ยวนะก็ห้าสิบแล้วเออกูบอกนี่แกมันเดินหนีไปนี่
เออ ว่า
ไปที่ไรปุ๊บ
เออ
ห้าสิบบาทห้าสิบห้าห้าไม่อันมันนี่ยังจี้จี้
เออซีซี <laughs> อ๋อเหรอ
ไอ้ออกก่อนจัง
เออเออเออ
ห้าห้าอืม
ไอ้ลองพูดดิบาลีพูดดิพูดตามสมจิตดิ เอามืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้ลูก
อะไร
เออ
อย่างงี้
เออ
ห้าห้าห้าก่อน
อ้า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 
แล้วแล้ว
เออ
ห้าบาท ไม่ออก
เออ
นี่ก่อนก่อน
เออ
ห้า ลิ้นอ่ะ ถ้าสมมติหนูไอ้เหี้ยอันนี้ว่าเวลาดูจานแล้วก็
เออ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 
เสียงจะออกไม่ต้องว่า ห้า
ห้าเออเออเออ
ได้ต้องเอาตรงที่พี่ว่าห้าบาท
เออเธอต้องสอนเขาหน่อยสิ
บาทได้บาท
เออเออ
บาทยังไม่มีบาท เอาก่อนด้วย
เออเออเออเอา
ห้าบาท
อืม
ห้าบาทเนี่ย ฟังอย่าปุ่มมารีดูเลย
เออ
ดู
สอนสอนสอนภาษากันหน่อย <laughs> ทำปากไงทำปากไงห้าห้าทำไง เออ <laughs> ไม่
อย่างนี้
เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยทำไมห้าต้องแลบลิ้นด้วยอ่ะ
อย่างนี้ เอาอย่างนี้ก่อน
เออ เออเออ
แค่อย่างนี้
อ่ะ
ไม่ใช่นิ่งๆก่อนไหมฟังเลยดูอย่างเงี้ย
เออ เออเอา
มึงเอาลิ้นลงดูเลย
เอาลิ้นลงลิ้นลง
แบบนี้ไม่ต้องกระเมกนะหน่อย
เออเออเออ
นี่นี่
สอนสอนบาลีหน่อย เออเฮ้ยนกนกมันตอบแทนอ่ะอ้าอ้าอ้าเนี่ย
เต้นเต้นห้าห้าเสียงหลอดคอแตกออกแล้วนี่
เออ
ปุ๊บเนี่ย
เออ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 
ที่ทำได้ เออนี่กำลัง
จะคุยกันรู้เรื่องไหมวะ
ห้าห้า
เออ
ถุงนึงก็ไม่ออกเสียงเงี้ย
เออ
ที่ได้ได้ยินเสียงไหมหน่อยที่ว่าไอพี่พี่
เออเออได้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 
ตรงต้นนะ
อืมอืมอืม
ออกอยู่ ได้ไม่เคยไปเคยมาไหม เออ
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 บาบาลีบาลีพูดตามสมจิตบอกที่เรียกห้าที่ลูกห้า
เอาสกิดสกิดสกิด
เออเออห้า
เอาเอาไปก่อน
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ฟังดูดูจำไว้ดูดูเล่น
เออเออ เออเออ
ฟังพี่พี่วลี
เออเออพี่บาลีฟังฟังสมจิตหน่อย
ถ้าวลีทำไม่ได้เสียงก็เป็นคนไม่ตลอดบ้ารักก็พูดไม่ได้เพราะรักแค่
เออเออเอา
เสียงออกคือว่าหลอดคอมันคือ เอาอย่างนี้ ไปเรื่อยๆไม่ใช่จะไปเร่งพูดมันพูดไม่ได้มันต้องคาเหนือกเหงือก
เออมันคาที่ลำคอไง
เนี่ยเออ ไอ้เดี๋ยว ได้เอาสอนนะเราไม่ได้นะ
เออ
ไม่ใช่น้องเป็นไม้นะ
เออ เออ
อย่าเพิ่งเอาลิ้นไปนึกว่า ไม่บอกให้มัน เอานิ่งก่อนนิ่งก่อน นี่ ฟังก่อนนะคะฟังก่อนคุณหนูแดง
เออฟังฟังก่อนฟังก่อน
คุณเอาส่งกับปากเนี่ย
แหมเขาเรียกคุณนายด้วยนะ
เออ มึงอยู่ซื่อๆอย่าเพิ่งตีไป หมายว่ากูจะบอกวิธี
เออเอา อืม
เอาที่ผมจะ เรียกอ่ะ
อ่าบาบาเหลียงพูดตามดิลูกพูดตามสมจิตดิบาหลีพูดสิลูกพูดสิ
เอาแล้ว กั้น
ห้า
กั้นกั้นคือว่าอย่าอย่าพูดพูด
ห้า
แค่
เออเออ
เนี่ย
เออ
เอา
เฮ้ยบาหลีเอ้ยเดี๋ยวก่อนสมจิตเธอเธอสอนมันพูดเลขห้าเธอทำเหมือนเสียงคางอ่ะ
เนี่ย เนี่ยก็พักเลย ให้ตรงนี้มันแตกออกเฉยอืม
อ๋อเสียงมันเหมือนคางอ่ะ
เพราะว่าเราไม่ต้องมันมันมันมีสีหนัง
เออ
เออเอาดูดู
เออ
มันนั้นเนี่ยมันยังพูดออกได้เลยตรงนั้น ไม่ได้เนี่ยไม่ต้องดูอ่ะมันนี้
เสียงอะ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 มันเหมือนกับมันคางนะมันเหมือนกับเรียกนะ
เราตั้งใจว่า
<laughs> มันเสียงมันคาง
เดี๋ยวนี้ก็
เออเออ
ไอ้เหี้ยลงแล้วมันออกมันจะพูดดิ
เออเออเออ อืมอืม ม่อนมันทำอะไรมันทำอะไรลูก
มันต้อง
ถือไม้กวาด
เอาถือไม้กวาดไปทำอะไรอะครับ
ไม่รู้
ไม่รู้
เนี่ยมอนยังพูดเสียงออกได้นะ
มันถือไม้กวาดมาทำอะไรไม่รู้ก็ตอบมันไม่รู้อะ
อ้าหมู
งงกับม่อน
เต้ยมันยังนี่ก็ยังสวยนะอืม
เออ
เต้ยก็ยัง
เออ อืม อืมไปแล้วไปแล้วสารเลขห้าไปขนาดนี้แล้ว
เอางุบลิ้นก็ต้องงุบอย่างนี้ไว้ไม่ต้องเน้นเข้า
เออสอนเออสอนสอนหน่อย
เอาแค่ลงอย่างนี้
โอหลีเขาเป็นใบ้ไงก็พูดออกไม่ชัดหรอก
มันล้อเล่น อืม อืม
อืม
เบาๆอ่ะ ค่อยพอเดี๋ยวก่อน
อืม
เรียกอะ นี่ไม่เจอก่อนแล้วไม่ต้องเหนียวคอ อย่างเงี้ย
เออ
มันจะบอกเราไม่ได้ตรงนี้ว่าเราไม่ต้องใช้ตัวนั้นแล้วก็ต่อไปไม่ต้องเล่น
เออใช่
เอางี้เวลาเนี่ยพูดกูหัดดู
อืมเออเออ
ไม่ใช่มันดูไม่เป็นหมายถึงว่า
เออมันพูดไม่เป็นไงยังพูดไม่ได้ไงเธอต้องสอนเขาสิ
ฟังนี้เนี่ย แล้วมันยังเสียงออกแล้วที่ไป หนีบมือขึ้นแล้วพออย่าง
อืม เลขห้าจะเป็นเสียงคางแล้วเลขห้า
อย่างนี้ฟังนะ ดูแลดูเข้า ก็ ให้ให้ลมเข้าไม่ใช่แบบดูดูจะว่านะว่า
อืม
ดูเข้าเธอก็แค่ เอาปอดเข้าอะ
เนี่ยสอนเลข
ดูเข้าก็
สอนให้พูดเลขห้าไม่ใช่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดา
ให้มันถึงตรงเนี้ยลิ้นปีอะ ลิ้นปีไปดีให้มันถึงลิ้นปีก็
ต้องใช้เวลาขนาดไหนดูสิเนี่ย
ไปรู้ หมายถึงว่าถ้ากดออกได้ก็ไม่ต้องให้กดออกมา
ต้องมีครูฝึกสอนเลขห้าเนี่ย
นี่ดู ก็ค่อยๆออกมาให้มัน ไม่ต้องพ่นออกมาทีเดียวมันจะเหมือนที่ดีนี่เวลามันก็ถืออะไรก็ดีเนี่ยก็ตายมัน
อืม ใช่ใช่ดีมอยู่ในคอไงเพื่อน
มันตันตรงนี้ดิ
เออมันตันตรงหน้าอกก็สิ
แล้วแกก็หลับได้นะเออ
เออใช่ใช่ใช่
เนี่ยบางทีก็ ยาก็อยู่ข้างบนเมื่อกี้มันก็
เออ
เอาก็เดินไปก็ นั่งตกเลยนะเออแล้วว่าดูดดูดเจ้าเนี่ย
อืมอืม
ก็ไปก็ดูอย่างเงี้ยมึงฟังดู มึงฟังก็ ดูดเข้าอย่างเงี้ยไม่ต้องให้มีเสียงอืมแล้วก็ดูดดูดพูดเพิ่มเหมือนดูดยาบ้านอ่ะให้ดูดเข้าแล้วก็ไม่ต้องพูดอย่างนี้ต้องอย่างนี้มันสบาย ธรรมดาเราดูดยานี่ปุ๊บเราดูดอย่างเงี้ยมันไม่เข้าไปถ้าเริ่มต้นแบบ สุดมาแล้วก็ดูเข้าเข้าตรงเนี้ย ต้องเลยอ่ะ แล้วก็พยายามว่า นี่คือ เนี่ยก็ได้ได้แล้วเอาลิ้นนี่มันได้ แล้วก็ไม่ได้พูดอย่างนี้ เออ แล้วก็
อืม
แล้วก็เวลาเวลาดูยาก็ เออดูดเข้าให้มันถึงลมลำคอก็ ต้องค่อยค่อยค่อยออกมาหมดทีเดียวค่อยๆออกมาไม่ให้มีควันออกมาได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะผ่าตรงนี้ได้
อืมใช่ใช่เพื่อน
มันปวดคอเลยเจ็บคอเนี่ย
เอออยู่ในลำคอไง
ถ้าดูดยามันจะเจ็บคอบางคนถือเยอะเจ็บไหมเออ
ไม่ออกมา เออไม่ออกมาเสียงลำคอ
ดูดยามาปุ๊บแล้วก็ทำให้ เจ็บคอก็ก็ก็เออ เสร็จแล้วเนี่ย <laughs>